สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ พบกับรายการผ่าดวงคนดังค่ะ กับช่วงเวลาของผ่าสถานการณ์เด็ดค่ะแล้วก็เช่นเคยค่ะ
ครับ
ดิฉันทิพวารีนะคะ ราชินีพระจันทร์และอาจารย์เวทินชาติกุลค่ะวันนี้อยู่กันกับประเด็นร้อนมากๆเลย
ครับ โอ้โหเรียกว่าแบบว่านี้ตั้งแต่ช่วง แบบเมื่อวานนะ
ค่ะ
อ่าเมื่อวานคือตั้งแต่มีข่าวออกมาเนี่ยนะฮะอือหือเรียกว่า ช็อกอะ ช็อกช็อกสำหรับคอการเมืองก็ยิ่งช็อก
น่า ค่ะ
นะครับเพราะการประกาศนะครับหรือเอาไว้ง่ายๆว่าการหลุดออกจาก ตำแหน่งรัฐมนตรีของคุณธรรมนัสนะครับแล้วก็ไม่เพียงแต่คนเดียวนะ
ค่ะ
ยังมีคุณนฤมล
มาเป็นแพ็คเลย
มาเป็นแพ็คคู่
ค่ะ
นะซึ่งถือว่าโอ้โหนะครับ ซึ่งแหม อะไรมันจะอย่างนี้ต้องต้องต้องย้อนไปดูนิดนึงนะคุณทิพย์วรีเพราะก่อนหน้าที่จะมีข่าวนี้นะ
ค่ะ
นะอ่าเราได้
เราจัด อี พี ที่แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ทันชมทันฟังกันว่าเมื่อจริงๆแล้วเพิ่งเพิ่งลงไปเนี่ยติดๆกันเลย
อ่า เพิ่ง คือพอเราพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่าง พลเอกประยุทธ์
ค่ะ
กับ ร้อยเอกธรรมนัส
ธรรมนัสค่ะ
ซึ่งจับเปิดไพ่ออกมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าดาบพรุนอะ
อืม
ซึ่งซึ่ง เดี๋ยวให้เอาลิงก์ให้ท่านไปดูย้อนหลังได้
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยมันเป็นการเปิดออกมาโดยเราไม่ได้เตรียมกันอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ไพ่ที่ออกมานี่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ จับสดๆนะจับสดๆแล้วก็ดาบรายล้อมเต็มไปหมด
อืมก็เรียกว่า ทั้งห้าดาบแปดดาบเจ็ดดาบคือ
ค่ะ เรียกว่าจับมาสี่ใบอ่ะคุณผู้ชม
สี่ใบเนี่ยดาบล้วนๆดาบมันเป็นมันแปลความหมายในทางไพ่ว่า
สี่ใบดาบหมดเลย อุปสรรคค่ะอุปสรรคอยู่แล้วอืม
อุปสรรคใช่ไหม แล้วมันใบสุดท้ายที่ จับออกมาเนี่ยคือ ต้องแตกหัก
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมต้องมีคนหนึ่งต้องเดินออกไปเนี่ยซึ่งตอนนั้นเรายังเราก็คิดว่าเอ
ใช่
เรายังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ค่ะ
และยังไม่คิดว่ามันจะเร็วอะไรขนาดนั้นถูกไหมแต่ปรากฏว่าที่ไหนได้
<chuckles> ใช่ค่ะ
ผ่านมายังไม่ทันถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยลงคลิปไปแค่ประมาณ ไม่ถึง
เพิ่งลงเมื่อเช้านี้
ห้าหกชั่วโมงเองเลยเออใช่ไหมเออโอ้โหเนี่ยนะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาสู่ ประเด็นที่ หลายคนอาจจะต้องคือมันมีเรื่องการ อ่าพ้นตำแหน่งเนี่ยผมใช้คำว่าพ้นตำแหน่งนะพ้นตำแหน่งเนี่ยนะเอาถ้าฟันธงลงไปก็คือถูกปลด
ค่ะ ค่ะ อืม
นะอ่าเพราะคุณธรรมนัสเนี่ยออกมาบอกว่าตัวเองนั้นลาออก แต่จริงๆอ่ะดูจากเนื้อ
ค่ะ
ของ สารที่ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถูกปลด
จริงๆดิฉันก็งงเพราะว่าคือด้วยหนึ่งข่าวมันรวดเร็ว
อืม
อันที่สองก็คือข่าวที่ออกมาเนี่ยเพิ่งจะได้อ่านแค่ตอนที่ว่าเขาลาออก แล้วแล้วเป็นมายังไงให้อาจารย์เวทินเล่าอีกทีซิว่าทำไมถึงกลายเป็นถูกปลด
อืม คุณธรรมนัสเนี่ยออกมาแถลงก่อนคือข่าวมันมาตอนแรกเนี่ยคือคุณธรรมนัสมาแถลงว่าตัวเองลาออก
ค่ะ
นะแต่ เพื่อมาดูนะครับคุณธรรมนัสแถลงเนี่ย เรียกว่าแถลง พอเสร็จหมาดๆอ่ะยังไม่ทันแบบว่าไมค์จะแห้งอ่ะ
อืม
นะฮะ กลับ มี ราชกิจจาเนี่ยประกาศออกมาเลย
อ
ถูกไหืมแล้วในนั้นเนี่ยไม่ใช่คุณธรรมนัสคนเดียวนะมีคุณนฤมล
ม
พ่วงมาด้วย อีกหนึ่งคนนะ
อืม
ซึ่ง ผมว่าเดี๋ยวไปดูท่านผู้ชมไปดูในในเปิดประเด็นของทีมวิเคราะห์ของทีม
ค่ะ
The Truth นะเขาจะวิเคราะห์ไว้ชัด
ค่ะ อืม
ว่าทำไมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีลักษณะเป็นการโดนปลดมากกว่าการลาออก
อ๋อ
อ่านะแต่ทีนี้เนี่ยอ่ะสิ่งที่ มันก็เกิดคำถามขึ้นหลายคำถามแล้วนะฮะตอนนี้นะ ทางเรื่องนี้เนี่ยอ่าพรรคพลังประชารัฐซึ่งต้องบอกว่าคุณธรรมนัสเนี่ยตำแหน่งแห่งที่ในพรรคพลังประชารัฐไม่ธรรมดานะ เลขาธิการพรรคนะครับ
ค่ะ
ระดับเลขาธิการพรรคนะครับถูก
อา
ปลดออกจากตำแหน่ง รัฐมนตรี นะปลดฟ้าผ่าปลดฟ้าแลบปลดฟ้าถล่มนี่แบบเนี้ยเนี่ย
อืม
ถามว่าแล้วจะมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงกันต่อ
ต่อจากนี้กับ
ต่อจากนี้ตั้ง
อืม
ถึงว่าแม้กระทั่งว่าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นยังไงอ้าวเรื่องนี้พลเอกประวิตรรู้ขนาดไหนเพราะตอนเช้าเนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยยังก่อนที่จะมีข่าวปลดเนี่ยออกมาเนี่ยพลเอกประวิตรยังบอกเลยว่าไม่มีการปรับคอรอมอ
อาค่ะ
อ้าวถูกไหมฮะอ่า ระหว่างพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์จะเป็นยังไงเอออ่ะแต่ทีนี้เนี่ย เราไปที่ตัว คนที่เป็นต้นเรื่องก่อน
ของคุณธรรมนัสกันก่อน
คุณธรรมนัสกันก่อนเนี่ยว่า
อาค่ะ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยคุณธรรมนัสจะเป็นยังไง ถูกไหมเพราะว่าถือเป็นคนที่อยู่ในสายตาทุกทุกสายตาที่จับจ้องไปที่คุณธรรมนัสแล้ว
อา ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ ๆ
อ่าทีนี้เนี่ยอ้าวก็ว่ากันตามเอาเป็นเรื่องของคุณแล้วผมก็มาพูดถึงเรื่องสถานการณ์การเมืองเรียบร้อยแล้วทีนี้มาฝั่งคุณแล้วล่ะฝั่ง
โอเค ค่ะ
เรื่องของ
อา ทีนี้เดี๋ยวสับไพ่เนี่ยนะคะ เพื่อจะได้เห็นกันชัด
ต้องย้ำว่าไม่มีเตรียม
ๆ ใช่ ใช่แล้ว
ไม่มี สลิงไม่มี stand-in
<chuckles> ไม่มี stand in
เอออะไรนะเล่นเปิดจริง
ค่ะ ค่ะ ใช่
อ่าอ่านี่เนี่ยนะสับจริงนะครับท่านผู้ชมให้ดูนะครับ
อา อา แล้วแล้วเดี๋ยว
เอากี่ใบต้องกี่ใบแบบนี้ต้องกี่ใบ
จะเลือกมาสี่ ใบเหมือนเมื่อวาน เพื่อที่จะได้
อ่าเพื่อที่จะได้ได้มีเรื่องให้มีเรื่องให้คุย
เอ่อคุยในเรื่องของหน้าไพ่ ใช่ มีเรื่องให้คุยนะ อ้าว
<laughs> อืม
นะ มันมีเรื่องของการแบบรวมกลุ่มรวมก้อนกันนะ
อ่ามา
นี่แน่ อัศวินเหรียญ
อ่าผมไม่รู้เรื่องแล้วครับคุณทิพารีต้องอธิบายแล้วนะครับ
นะคะ อา นะคะ
อ้าว โอ้โห
ก็ เอ๊ย อันนี้คือไพ่เมื่อวานนะ
ใครดับ เออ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 ใช่ใช่ใช่
ที่เราจับ ที่เราจับได้นะคะ
เอา บอกท่านผู้ชมก่อนว่ามีไพ่อะไรบ้าง
ใบแรกเลยก็คือ สิบ ถ้วยค่ะ สิบถ้วยนี่คือแบบว่ากลุ่มก้อนนะ
สิบถ้วย
การรวมกลุ่มกันนะ
อ่า
เข้าทีมกันนะคะ
อ่าอ่า อ่า
และขนาบเนี่ย สอง อันเนี่ยด้านข้างนะคะ ก็คืออัศวินเหรียญนะ
อ่า
แล้วก็ อ่า ราชินีพระจันทร์ค่ะ อันนี้
ราชินีพระจันทร์คุณไม่ใช่เหรอ
ค่ะ High Priestess ใช่ค่ะ ก็มาจากไพ่ใบนี้ค่ะ
<chuckles> อ่าอ่า
แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ เป็นใบที่ได้เมื่อวานนะเป็นใบ
อืม
อ่า สี่ดาบนะคะสี่ดาบ
อืมอืม
คนที่แบบนอนพนมมือแบบ
อ่า
นะคะ ต่อให้เขาอ่ะ โดนปลดฟ้าผ่าอะไรต่ออะไรเนี่ย
อืม
อาจารย์เวทินเชื่อไหมว่าจริงๆแล้ว พรรคพวกกลุ่มก้อนของเขาเนี่ย เขาก็ยังรักษาของเขาเอาไว้แบบเหนียวแน่นอยู่
อ๋ออืมอืมไม่หัวเดียวกับทีมรีบ
นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หัวเดียวกระเทียมลีบนะคะ
อ่า
อ้าว ที่ ที่มันสอดคล้องกับสถานการณ์อันนี้ไม่ได้ล็อกไพ่เนาะ
อืม
เขาโดนพร้อมกับผู้หญิงนะ ซึ่งก็
เออเฮ้ยเออ
คือคุณนฤมลนั่นเอง
เออ
นะ
เออโอ้โห
ใช่ไหม
อ๋อนี่นี่คือนี่คือผู้หญิงนี่คือ
อ่า ค่ะ สภาพแวดล้อม อ่า สิ่งที่เข้ามากระทบกับเขา สิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์เนาะก็มีผู้หญิงอยู่ด้วยคนหนึ่ง
อ่า อ่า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 
นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อ่า อัศวินถือเหรียญนะคะ
อืม
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณธรรมนัสเนี่ยยังมีเขาเรียกว่ามี มีโปรเจกต์ที่คิดที่จะทำอะไรต่ออะไรเนี่ยไปเนาะ แต่สุดท้าย
มีแผนอะมียังมีแผนอยู่มีแผนอยู่
มีแผนอ่ามีแผนที่ โดนเบรกหยุดชะลอ เพราะว่าจะสังเกตจากภาพม้าเนี่ยมันยืนอยู่นิ่งๆมันยืนอยู่นิ่งๆแต่เตรียมเงินเอาไว้
อ่า อืม อ่า อ่า
เนาะ กำลังมีโปรเจกต์อยู่
อันนี้อ๋อเหรียญเนี่ยเหรียญนี่คือเงิน
ใช่ค่ะถือเงิน
อ่า
ถือเงินเอาไว้ เงินอันเนี้ยอาจจะหมายถึงโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ซึ่งกำลังจะ จะเอาไปแลกเปลี่ยน ทำเงินทำทองมา
อ่า
ด้วยด้วย powder power
อ่า
<laughs> เขาเรียกอะไร power
เดี๋ยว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  power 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 powder แป้ง
power power ไม่ใช่
อ่า
powder นะคะ
อ่า
ด้วย power ของเขานะกำลังจะแลกเปลี่ยนอะไรมา
<laughs> เดี๋ยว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 หาหา หาเรื่องมาให้
ดิฉันพูดผิดเฉยๆคุณผู้ชม
เออเออ
ก็จบลงด้วยสี่ดาบแบบเมื่อวานเนาะก็สรุปว่า
อืม มันแปลว่าอะไรไอ้ตัวนี้
ก็โดนเบรก โดนพัก โดนหยุด
อืม
ชะงักหมดทุกอย่างนะคะ
อ่า
ก็คือแผนเขาที่เตรียมไว้ล่ม
อ่าอืม อืม
อ่ะ
อืม
ทีนี้ก็มันก็พูดถึงเรื่อง
ซึ่งไม่รู้ว่าแผนอะไรอะนะเออแต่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 เตรียมไว้ก็ก็ตอนนี้มันมันคงต้องถือว่าแน่นอน
ใช่ใช่ดิฉันไม่ทราบเนาะ
เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันทำให้ต้องน่าสนใจว่าอนาคตทางการเมืองของคุณธรรมนัสใช่ไหมเออหนึ่งถ้าดูจากเนื้อไพ่อย่างนี้เนี่ยจะก็คือว่าเขาก็ยังมีกลุ่มก้อนของเขาอยู่
ค่ะ ใช่แล้ว
ถูกไหมฮะอ่าสองก็คือว่า มีมีเขาเรียกว่ามีเสบียงกรังอยู่
ค่ะ
อ่าและมีแผนอยู่ถูกไหมเออซึ่งยังไม่หยุด
มีแผนแน่นอน
ยังไม่หยุดใช่ไหมตามเนื้อไพ่แบบนี้
จริงๆแล้วอ่ะถูกสั่งให้หยุดแล้วจะหยุดเขาได้ชั่วคราวนะ
อ่าหยุดก็ได้ชั่วคราว
นะคะจะเพราะว่าไพ่ใบนี้บอกว่าหยุดชั่วคราวแบบที่เมื่อวานนี้อธิบายไปก็คือพักเบรกไปชั่วคราวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 อันนี้อันนี้ไพ่ที่อันนี้คืออะไรนะเรียกอะไรนะถ้วยเนี่ย
ค่ะ กลุ่มก้อนของบุคคลที่ยังที่ยังเป็นมิตรยัง support ยังเกาะเกี่ยวกับเขาอยู่
อ่าซึ่งก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีผลไปถึงแรงกระเพื่อมที่จะเกิดขึ้นหรือไม่นะ
ค่ะ
ในพรรคพลังประชารัฐ
อืมเดี๋ยวต้องให้
ถูกไหมอ่าเพราะว่าเพราะว่าคุณธรรมนัสขึ้นมาเป็น
ใช่
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้ ก็ต้องถือว่าต้องมีคนที่สนับสนุนอยู่ในแบบแบบไม่ธรรมดา
ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออแบบไม่ธรรมดา อ้าว
ก็เราก็ย้อนกลับไปตรงคำถามอะค่ะว่าอนาคตของเขาอะจะเป็นยังไงใช่อนาคตของเขาจะเป็นยังไงซึ่งตรงนี้ก็คือไพ่บทสรุปนะคะก็คือสี่ดาบเนี่ยโดนพักเบรกหยุดชะงักไปสิ่งที่คิดฝันหรือตั้งเป้าหมายเอาไว้มันไม่เป็นจริงมันโค่นล้มไป
อนาคตทางการเมือง แต่ไม่หยุด
ใช่
แต่ไม่หยุดนะ
ชั่วคราวหยุดชั่วคราวเท่านั้น
หยุดชั่วคราวเท่าหยุดได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอ่าศึกนี้ยังคงดำเนินต่อไป
ใช่แล้ว
อ่าอ่า
ค่ะ
โอเคครับนั่นเลยครับอ่าท่านที่อยากจะรู้นะครับในแง่มุมของ
โอเคค่ะ
อ่าดวงชะตานะฮะซึ่งเอาไปประกอบกับการวิเคราะห์สถานการณ์จากผู้ที่รู้ทางการเมืองนะอ่าอันนี้เราก็ดูประกอบเฉยๆอาจจะ
ค่ะ
จริงไม่จริงหรือว่าอะไรยังไงท่านก็ลองพิจารณาดูถ้าท่านมีความรู้เรื่องนี้ก็ลอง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 ดูลองคอมเมนต์ดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะอ่านอีกแบบนึงอะไรยังไงได้นะอ่าอ่ะก็แบบนี้นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยววันต่อไปก็ต้องมาว่ากันอีกช่วงนี้ต้อง
ใช่ใช่ อ่าถ้า คอมเมนต์กันมาได้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมาได้ อ่าค่ะ โอเค ค่ะ
สถานการณ์ก็
ค่ะ
มีเรื่องให้ต้องมาลุ้นกันเยอะนะ
เราก็จะกลับมากันบ่อยๆแบบนี้ก็
เรื่องไหนมีลุ้นก็เรื่องนั้นเดี๋ยวเราจะมา
ใช่แล้วติดตามรับชมกันไปใน
อ่ามา
อี พี ต่อๆไปนะเราจะ
น่า
มากันบ่อยๆ
พาดวงคนดังในช่วง
ผ่าสถานการณ์เด่นค่ะ
พาสถานการณ์เด่นโอเคครับ
ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ